พี่น้องเอ้ยพี่น้อง แต่เบิ่งเด้อสิเก็บให้เบิ่ง อันเนี้ยเห็ดนาแลดอกงามๆแบบบ่ตัดต่อพี่น้องเดี๋ยวสิเก็บแบบบ่ตัดต่อพี่น้องเบิ่ง เก็บไปซ่าๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่พี่น้อง พี่ดอกหนึ่ง พี่ดอกหนึ่ง อันนี้สามดอกก็เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยววางไว้นี่ก่อน พุ่น ข่อยไปเห็ดนาแดงอีกเด้อบัดทีนี้ เห็ดนาแดงพี่น้อง ข่อยบ่ได้มาทั้งพี่หมู่บ้านเนี่ยเสียดายค่ะ ก็สั่นก็สิจูกว่านี้ เอามาวางใส่หมูพี่น้อง เอามาวางใส่หมูเนาะพี่น้องเนาะ พูนอีกสองดอกหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเด้อ ข่อยไปซ่าๆแบบบ่ตัดต่อพี่น้อง แบบบ่หยุดโทรศัพท์ ป๊าดที่โถ นี่ดอกหนึ่งค่ะ สิว่าเห็ดตะไคร้หรือมันเห็ดนาแหล่ดีแล้วพี่น้องเนี่ย ฮะ โอ้โถ ขายาวยาวพี่น้อง เบิ่งเนี่ยขาเพิ่นเนี่ย โพดโพบักโม่บักแตงอีหลีพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ข่อยแบบสนิทบ่ตัดต่อพี่น้อง แบบสนิทบ่ตัดต่อได้พี่น้องมึงเนี่ย ปึ๊บเพียดอกหนึงอีกพี่น้องอันนี้เห็ดทานบัดทีเนี่ย มึงเนี่ยพุ่นน่ะโอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องมาให้ได้เห็ดยามค่ำ มาได้เห็ดยามค่ำเห็ดใดบัดทีนี้ สีบ่มืดอยู่ในป่านี่ตีข่อยอ่ะ มึงเนี่ยพุ่นน่ะอันนี้เป็นเห็ดทานบัดทีนี้ โอ้ย พี่อีกพี่น้องเอ้ย สองดอกหนึ่ง อืม ดอกหนึ่งดอกบักใหญ่นี่ปะโถที่โถ คิดถึงคิดถึงคิดถึง นะพี่น้อง สองดอกหนึ่งอีก เห็ดนาแหล่เด้บัดทีนี้ เจ้าเห็นบ่ นาแหล่พี่น้องโอ้ เบิ่งพุ่นอีกพี่น้องมึงข่อยพาไปเก็บพุ่นอีก พุ่นแม่พี่น้อง เออเด้อ เบิ่งเพิ่นกิเพิ่นออกอยู่หม่องเขียวๆนี่เด้หม่องมอด อันนี้มีหอดแมงลิ้นหมา อันเสน่ห์เกบ้านนี่เนาะ อ่ะกระปัดเพิ่นออกก็แล้วกัน พุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ด ตะไคร้พี่น้องชิโต โอ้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  พูดพี่น้องมึงกูดูเห็ดทาน ดำปื้อปื้อดอกใหญ่ๆพูดอะเปิดโถ พวกเจ้าเบิง ปาติโถ พวกเจ้าเบิงสามดอกนี่ เบิงดอกมัน เบิงอันนี้ดอกจูๆอยู่พี่น้อง เบิงกูดู ขาบักใหญ่อีหลีเด้พี่น้องพูนน่ะดอกหนึ่ง ข่อยเอาแบบบ่ตัดต่อให้พวกเจ้าเบิง เปิดโถ จ้าดอกหนึ่ง เป่าลายตาเด้อพี่น้องข่อยก็ตื่นเต้นคือกัน มึงเนี่ยเนี่ยโอ้ยบ่แม่นดอกหนึ่งแหม สองดอกพี่น้อง มึงเนี่ย ป้าที่โถพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ่นน่ะ เบิ่งกองนี่ เออที่โทเบิ่งแน่พุ่นน่ะ เบิ่งดอกนี่มันแมนบ่ โอ้ยแมนพี่น้องคันเป็นจังซี่พี่น้องมึงก็ดู พวกเจ้าเห็นบ่มืดเนาะค่ำแล้วพี่น้อง เนี่ยพุ่นน่ะ ดอกบักใหญ่มันก็ดำเห็ดถ่านก็ได้บัดทีนี้